พลาดไม่ได้ต้องดูนะ โลกสองใบใจดวงเดียวนี่ผมให้สี่เลย
โอ้โหครับผม กรสี่สุภาพครับถ้าข้ามไปคนเดียวไม่คิดถึงพี่เหรอ
เจอสิ ก็ต้องข้ามไปด้วยกันไง ก็ต้องผลักพี่แม็กโดดไปในบ่อด้วยกัน
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
แม็กกรทัศน์ครับ
ณัฐ ณัฐสิทธิ์ครับ
ครับผมช่วงนี้ถ่ายทำซีรีส์กันแบบสนุกมากเข้มข้นมากครับก็มีเหนื่อยบ้างแต่ก็สนุกครับผมเป็นแล้วก็เหนื่อยนิดนึงก็ให้กำลังใจซึ่งกันและกันครับผมแล้วก็ได้ถ่ายทำเนอะได้ไปสถานที่ต่างๆครับได้มีได้ความตื่นเต้นและความสนุกครับ
ใช่ ได้เหมือนได้ไปเที่ยวด้วย
ใช่
แล้วก็ทำงานไปด้วยครับผม
ใช่ ใช่ครับ
สนุกมากๆช่วงนี้คือถ่ายกันรัวๆแบบที่พี่แม็กบอกเลย
ใช่ใช่ใช่ ครับผม Two Worlds เนอะก็จะเป็นเรื่องราวความรักเนอะระหว่าง
อืม แล้วอ่ะ
คนสองสามคนนะครับใช่แล้วก็
ใช่ครับ
แล้วก็
แต่ว่าสุดท้ายแล้วหัวใจมีแค่ดวงเดียวเท่านั้นครับ
ใช่ครับผมก็เหมือนกับตัวของน้องนัทนะครับตัวคลามเนอะจากพระจับผูยังไงไม่รู้ตกไปในสถานที่หนึ่งทำให้ไปโผล่ในอีกโลกหนึ่งขึ้นมานะครับผมแล้วก็ได้เจอกับเจอกับ
อืม บอ พี่ไทย
ตัวละครเดิมแต่ว่าไม่ใช่คนเดิมครับผมก็ทำเกิดความวุ่นวายครับผมเยอะแยะมากมายเนอะก็อยากให้ทุกคนได้ติดตามนะครับผมมีทั้งความสนุกเนอะความตลกด้วยแล้วก็ความเครียดโรแมนติกเนี่ยขาดไม่ได้แน่นอนครับผมก็ซีรีส์นี้ครบรสแน่นอนฮะ
ใช่ครับผม
ใช่ไหมมีอะไรเพิ่มไหม
คิดว่าถ้าทุกคนได้เริ่มดูแบบตอนที่หนึ่งตอนที่สองไปแล้ว คิดว่าจะทุกคนจะต้องคอยลุ้นไปกับพวกเรา แล้วก็ตามดูจนถึงตอนสุดท้ายแน่นอน
ใช่ ใช่ครับผมก็ได้ลุ้นไปกับตัวละครเอาใจช่วยตัวละครให้แบบ
ใช่ อื
ผ่านอุปสรรคผ่านปัญหาที่ต้องเจอในทุกๆ
ม
อี พี ไปอย่างเงี้ยครับ
ใช่ครับ มาร่วมฝ่าดง
พงไพร
ฝ่าดงพงไพรและปัญหาไปกับน้องครามและพี่ไทยทุกคนไปด้วยกัน
ไปด้วยกัน ครับ จริงๆก็เป็นตัว
โอ้ย
character เนอะที่เราต้องเล่นเป็นสอง character นะอย่างผมเล่นเป็นสอง character ซึ่งซึ่งมีความเหมือนแต่ไม่เหมือนเป็นความเหมือนที่แตกต่างกันมากๆครับผมก็ต้องแสดงออกมาให้ชัดเจนให้คนดูสามารถรู้ได้เลยว่าเป็นบุคลิกของโลกใบไหนไงครับผมก็อันนี้จะเป็นสิ่งที่ท้าทายมากที่สุดครับ
อืม ส่วนสำหรับผมผมว่าน่าจะเป็นเรื่องของความเป็นแฟนตาซีของเรื่องนี้แล้วกันครับ ด้วยความที่ Two Worlds ก็มีแนวเป็นแนวแฟนตาซีด้วย แล้วก็แน่นอนอยู่แล้วว่าอะไรที่มันแฟนตาซีมันจะต้องเป็นเรื่องที่แบบมันเกินกว่าความเป็นมนุษย์ มันจะมีความไซไฟความแบบความที่โลกเราไม่มีอยู่จริงขึ้นมาไงครับ ซึ่งในการแสดงอ่ะเราก็ต้องใช้ความเชื่อที่ค่อนข้างมากเลย เราก็เราต้องอินมากๆมันถึงจะแบบยิ่งเราอินจะยิ่งดีด้วยครับ ก็รู้สึกว่าอันนี้แหละความท้าทายของเราว่าเราจะเชื่อกับบทบาทแล้วก็สถานการณ์ที่เกิดขึ้นตรงหน้าได้มากแค่ไหนครับ
ครับ
ให้หลายประสบการณ์ใหม่ๆกับนัทมากครับ ไม่ว่าจะเป็นการแต่งตาแบบคล้ำบ้าง แต่งหน้าป่วยตั้งแต่มันจะมีระดับความป่วยตั้งแต่โอ้โหหลายระดับเลยครับ อยากให้ทุกคน รอติดตามไปด้วยกันว่า
ครับ
แต่ละซีน makeup น้องครามมีการเปลี่ยนแปลงยังไงบ้างครับ
ครับครับ
อันนี้รู้สึกว่าที่สุดของนัทเหมือนกันครับ
ครับสำหรับผมแล้วตัวละครให้ให้ให้ข้อคิดตรงที่ว่าเวลา
อืม
เวลาเป็นสิ่งที่มีค่ามากครับผมมีเวลาก็ ใช้ให้อย่างคุ้มค่าแล้วกันครับก็เราไม่รู้ว่าเวลาจะเราจะมีไปถึงมากน้อยขนาดไหนครับก็อยากจะให้ใช้เวลาให้คุ้มค่ามากที่สุดครับอันเนี้ยให้แบบชัดเจนมากๆครับ
อืม
ยากจัง
อืมยากว่ามันจะเกิดขึ้น
ก็ ก็อาจจะมีอาจจะมีอะไรอาจจะมีทั้ง
<laughs> เออ
ด้วยความที่เราไม่ใช่ character ในนั้นเนอะอาจจะไม่ได้ทำเหมือนตัวละครตัวนั้นหรอกแต่ว่าก็ก็ โหตอบไงเดีย
หมายถึงถ้าเราได้ข้ามโลกเหมือนในซีรีส์นะครับ
อ๋อข้ามโลกอ๋อสมมติถ้าได้ข้ามโลกใช่ไหม
ก็ ผมว่าก็
อุ้ยผมว่าตื่นเต้นนะผมว่าสนุกดีผมว่าสนุกดี
เออผมคิดว่าสนุกดีเพราะว่า
ใช่ใช่
ยิ่งคือถ้าเราไม่ได้มีคนรักเหมือนอันนี้ด้วย แล้วพอเราได้ข้ามโลกมันก็เหมือนเราได้แบบ
เริ่มต้นชีวิตใหม่
ข้ามใช่ครับ โดย
เริ่มต้นชีวิตใหม่
ถ้าคือถ้าตัวน้องคามเขาจะมีคนรักมันจะมีพันธะไงแต่ว่าถ้าเป็นนัดกับพี่แม็กข้ามไปก็คือแบบอ่ะเราก็เหมือนเริ่มต้นชีวิตใหม่เลยแบบเจอ
ค่อนข้าง ครับ อ้าวถ้าข้ามไปคนเดียวไม่คิดถึงพี่เหรอ
ก็ต้องข้ามไปด้วยกันไง ก็ต้องผลักพี่แม็กโดดไปในบ่อด้วยกัน
อ๋อ
<laughs> ไม่เป็นคนเดียวอยู่แล้ว
<laughs> เอาอย่างนี้เลยนะ
เอางี้เลยเดี๋ยวพี่เขาไม่มาด้วยครับ
โอเคโอเคโอเค
มัดมือชกไปเลย
อ่า ดูเดือดเผ็ดมันแล้วกันครับ
อุ้ยมัน อ่า
ก็ดูเดือดน้ำหนึ่งไงเผ็ดมัน นี่
ครับ มันมีหลายคำเลยมันเบสิกมากเลยนะ
เอาเป็นคำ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 ก็ได้อะ
นี่พลาดไม่ได้ต้องดูนะ โลกสองใบใจดวงเดียวนี่
โอ้โห
ผมให้สี่เลย
ครับผม ก่อนสี่สุภาพครับ <laughs> ฝาก Two Worlds นะครับโลกสองใบใจดวงเดียวนะครับผมก็
ถ่ายทำมาครึ่งเรื่องแล้วฮะ
ใช่ครับ on air ในวันที่ ยี่สิบเอ็ดมีนาคมนี้นะครับทาง
อืม
iQIYI นะครับผมก็ฝากทุกคนนะครับดูแล้วก็ฝากบอกต่อกันด้วยนะครับผมแล้วก็ มีผลงานของทางค่ายดูมันดีนะก็มี Survivor นะครับผมก็
ใช่ครับกำลังถ่ายทำอยู่เหมือนกัน
ก็การถ่ายทำกันอยู่นะครับก็ฝากด้วยครับแล้วก็ส่วนผลงานอื่นๆต่างๆนะครับก็จะคอยทยอยอัปเดตในโซเชียลมีเดียนะก็ฝากทุกคนติดตามด้วยนะครับ
อืม ฝากด้วยครับ
บ๊ายบาย
อ่า